ข้อดีต่อ ข้าชอบกินเกิน นะ ข้าชอบกินได้ทุกอย่างแปลว่าเป็นเครื่องที่ว่าอยู่ง่ายใช่ไหมล่ะเธอเป็นคนที่ว่ากินง่ายไม่มากเรื่อง และถึงเจ้าจะอ้วนเจ้าก็เป็นคนดี มีเมตตาได้ นี่ในหัวเป็นนักปราชญ์นี่ปราดเปรื่องดีแท้ๆเลยนะ ส่วนเรื่องชื่อของเจ้านะ เจ้าบอกเพื่อนของเจ้าไปเลยว่าเจ้าไม่ชอบให้เพื่อน ของเจ้ามาเรียกไข่อ้วนอีก ก็นั่นแหละก็เพราะไข่อ้วนนั่นแหละ และบอกให้เพื่อนของเจ้าเรียกว่าไข่นุ้ยดีนะผมชื่อไข่นุ้ยอยู่แล้วนี่ เอาล่ะนะ นี่ในหัว ครับ ขอบใจมากเลยครับ ขอบใจมากเลย แล้วถ้าเกิดเพื่อนของข้ามาเรียกข้าเรียนหนังสือไม่เก่งหรือคิดตอบคำถามได้ ไม่เร็วเท่ากับเพื่อนคนอื่นล่ะ นี่เจ้าไข่นุ้ย ฟังแล้วนี่นะ ข้าฟังแล้ว รู้สึกอย่างไรล่ะ มันก็แปลกๆนะ ตัวข้าน่ะเหรอ ในหัวครับ ในหัว ในหัว ในหัวหลับเลย ในหัว ข้าอยู่นี่ยังไงล่ะ เจ้าไข่นุ้ยฟังแล้วรู้จักยังไง ตัวข้าฟังแล้วก็รู้สึกน้อยใจ รู้สึกเศร้าเสียใจและน้อยใจ แล้วเจ้าว่าเพื่อนคำพูดแบบนี้เพราะเหตุอันใดล่ะ
อ๋อเอาค่อยมานำกัน
เพื่อนเหล่านี้ ล้วนแต่พูดไม่ดีกับเพื่อนๆอื่นเลย เป็นประจำทุกวัน แปลว่าเพื่อนคนอื่นก็โดนแล้วโดน เจ้ามีเพื่อนทั้งหมดกี่คนล่ะในห้องอ่ะ ผมมีเพื่อนทั้งหมด25 คนครับ แล้วเพื่อนที่พูดไม่ดีกี่คน พูดไม่ดีก็มีคน2 คน 3 คนเท่านั้นแหละครับ
อหย่างนะ
เทงรู้แล้วไหนหัว เทงคิดไว้แล้วว่าคนที่พูดไม่ดีมีอยู่คน2 คน 3 คนเท่านั้นแหละ ถูกเลยเห็นไหมล่ะไข่นุ้ยเพื่อนที่เหลือเขาไม่ได้คิดอะไรกับเธอเลย นะ เขาไม่ได้คิดอะไรไม่ดีกับเจ้าเลยนี่ แล้วสำหรับเจ้าเรื่องที่เพื่อนเจ้ามานี่เป็นเรื่องจริงหรือเรื่องขี้หก ถ้าเป็นเรื่องจริงเจ้าคิดปรับปรุงอะไรตัวเอง ได้ไหม ข้ายอมรับข้าจะตั้งใจหมั่นเพียรฝึกฝนตนเองอ่านตำราหนังสือทุกวัน ดีมาก ดีมากไข่นุ้ย ข้าอยากให้เจ้าเอาเสียงที่เจ้าโดนเพื่อนว่ามาแรงผลักดันเป็นกำลังใจของตัวเองเพื่อพัฒนาตัวเอง สู้กับคำพูดเพื่อนพิสูจน์ว่าเจ้าทำได้แค่ไหน ให้เจ้าเชื่อมั่นตนเองแล้วคนอื่นจะได้เห็นความจริงในที่สุด ในหัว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 ครับในหัว ข้าอยู่นี่ยังไงล่ะในหัว ในหัวในหัว ข้า ในหัวครับ วันนี้ในหัว ท่านรออย่างแรงเลยนะครับ ไอเทงขอเป็น FC ในหัวนะครับ แหม ข้าขอเรียกท่านว่าในหัวสักคนได้ไหมครับ ฮ่าฮ่าฮ่าต่อไปข้าจะได้เจ้าไข่นุ้ยกับเจ้าเท่งช่วยคิด ได้ครับในหัวครับ เทงพร้อม เทงพร้อม คิดซิคิดซิคาปูชิโนเอสเปรสโซอาคาบิกาลาบัตตาอะไรดีนะ เอาเข้าไปเท่ง ข้าให้คิดข้อดี ข้อจำกัดของฮิปโป เข้าใจยังฮิปโปเนี่ยอ้วนดำ แต่เจ้ารู้ไหมว่าชนิดกาแฟมันสีอะไรอ่ะโอ้กาแฟก็สีดำอ้วนดำ แล้วข้อดีอ่ะข้อดีของฮิปโปก็คืออึดถึกทนครับในหัวครับ พละกำลังนะพละกำลังดำน้ำได้นานครับในหัวฮิปโปตัวนี้นะ ได้แปลว่าฮิปโปมีความอดทน เจ้ารู้ไหมว่าฮิปโปชนะสิงโตกับจระเข้ได้อย่างไร มีคุณค่ามีความอึด มีความอดทนพละกำลังที่ดี ความมั่นใจและตัวเองมันมองเห็นคุณค่าของตัวเองและ ห้ามก็ยังไม่อยู่นะในนุ้ยนี่เนาะครับครับครับดีมากแล้วให้ทุกคน ช่วยกัน ขอบคุณครับในหัวขอบคุณมากๆเลยครับผมเข้าใจเป็นอย่างยิ่งทีนี้ข้าจะไปขอเล่นกับเพื่อนๆด้วยแล้วนี่ดีมากดีมากดีนั่นแหละเจ้าสามารถสร้างเพื่อนได้เลยนะไม่ต้องรอให้เพื่อนเข้ามาหาเจ้าหรอกเจ้าไปหาเพื่อนเพื่อนหากวันนี้เพื่อนเจ้าไม่ให้เล่นด้วยเจ้าจงอย่าไปถือสาวันหนึ่งเจ้าเติบโต มาแล้วท่าน จะมีเพื่อนมากกว่านั้นให้ดูแลตัวเองในหัวครับ ในหัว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  ข้าว่าเวลานี้ประตูแฟลิปเกตแห่งเมืองนครวิมานฟ้าจะปิดแล้ว จริงสินะ จริงสิไอ้เท่ง ตัวเรากับในเท่งก็ตกลงจะกลับเมืองนครอำนวยสินไปแล้วนะ เจ้าไข่นุ้ย ข้าขอให้เจ้ามีความสุขส่วนเพื่อนของเจ้า ข้าขอฝากคำเอาไว้ด้วยให้ใช้คำพูด ของเจ้านะ อย่าไปทำร้ายความรู้สึกของเพื่อนๆกันอีกเลย เจ้าจงคิดว่าหากเจ้าเป็นคนที่ถูกเพื่อนนินทาทำร้ายความรู้สึกทำให้เศร้า เจ้าจะรู้สึกอย่างไรจงใช้วาจาอย่างระมัดระวัง คิดก่อนพูด เจ้าอาจจะคิดว่าการพูดล้อ จะสร้างความสนุกสนานและเสียงหัวเราะได้แต่มันเป็นการสร้างแผลให้กับ ผู้ถูกล้อในใจ ส่วนเพื่อนที่ได้ยินเพื่อนที่ดีย่อมถูกทางควรให้กับเพื่อนพูดดีจงพูดแนะนำด้วยความจริงใจ ครับ แล้วมีอะไรฝากถึงครูเอ้ยมีอะไรฝากถึงพระอาจารย์ฤาษีไหมครับในหัวครับ ข้าอยากจะฝากให้พระอาจารย์ฤาษีผู้เป็น ผู้ใหญ่โรงเรียน ให้ทำสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนปลอดภัยให้เป็นผู้ฟังเด็กมีปัญหาแก้ปัญหาให้กับเด็ก ที่ยังใช้วาจาทำร้ายเพื่อนให้แก้ปัญหาช่วยสร้างความคิด ในการแก้ไขปัญหาร่วมกับเด็กๆและพ่อแม่ ในหัว ข้าดูเพลาถึงเพลาโกเด้งไทยลาว อยากให้เด็กๆได้มาลองฝึกเชิดหนังตะลุงกันได้เลย เอาอย่างนั้นเราก็ อำลา จากนครวิมานฟ้านะ ให้เด็กๆมาทดสอบเชิดหนังตะลุงกัน
โอเคค่ะเด็กๆมีเวลาแป๊บ